สวัสดีครับอยู่ผมช่อง YouTube 100 รถซิ่งครับผม วันนี้มี รถไถมานำเสนอ2คันครับผม เป็นรถไถยันม่านะครับ49แรงม้านะครับผม รถพร้อมใช้เลยครับ ไปดูเลยครับ พาชมครับ ใบหน้าเต็มครับผม ใบหน้า นี่ครับ สวยครับ สีเดิมครับผม ไม่ได้ทำสีครับ กระโปรงก็สวยครับ ไม่บุบครับผม นี่ครับ ช่วงล่างครับผม ซีลกระบอกเลี้ยวก็มีรั่วซึมนิดหน่อยครับผม ยางก็ พอใช้ครับสีเส้นครับผม บอดี้เดิมครับผม บอดี้สวยครับ เบาะเดิมครับ เบาะก็ยังสวยครับผมยังไม่ขาดครับ ไปดูชั่วโมงการทำงานนะครับ 3,689 ชั่วโมงครับผม รถคันนี้จดทะเบียนปี 57 ครับผม เล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนนะครับผม คันนี้ ดูส่วนท้ายครับผม ท้ายก็สวยครับ พันหลังครับ 1,600ครับ CMT ครับ ใบเต็มครับผมใบเต็มทั้ง6ใบ1,600 CMT ครับ เจ้าของเดิมเพิ่ง เปลี่ยนใบมาครับ ใบสวยทั้ง6ใบ หลังคาก็สวยครับ ท่อนคาร์ดเดิมครับผม ยังไม่ตัดท่อนครับผม ครับให้ดูรอบๆเลยครับ ส่วน ราคานะครับผมตั้งไว้นะครับ 310,000 บาทนะครับอุปกรณ์3ชิ้นครับผม ดูรถได้ที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม เบอร์โทรศัพท์ 0953961028 ครับผม โทรสอบถามได้ครับ หรือว่าจะมาทดลองขับได้ครับผม ส่วนคันนี้นะครับผม จดทะเบียนปี 59 ครับผม สวยทั้งสองคันเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาชมคันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะ เปิดเครื่องให้ดูนะครับ เครื่องเดิมครับ ยังไม่เคยถอดยังไม่เคยแกะเลยครับ เครื่องสวยครับ ใบหน้าก็เต็มครับผม ใบหน้าก็เต็ม สวยครับ กระโปรงก็ไม่มีบุบครับ สวยเดิม ยางดี4เส้นครับ ส่วนคันนี้นะครับผม ชั่วโมงการทำงาน 3,191 ชั่วโมงครับผม เบาะเดิมครับ เบาะก็ยังไม่ขาดครับผม บอดี้สวย ไม่มีแตกหักครับ หลังคาก็สวยครับผม ชุดท้าย ไม่มีรั่วซึมครับ ชุดท้ายสวย 1,600ครับผม CMT เหมือนกันครับ 1,600 CMT เหมือนกันครับผม ใครที่กำลังมองหานะครับ ติดต่อสอบถามผมได้ครับผม เบอร์โทรศัพท์นะครับ ย้ำอีกครั้งครับ 0953961028 ครับผม โทรสอบถามได้ครับ หรือว่าอยากมาดูรถ อยากมาทดลองขับ มาเลยครับ ให้ทดลองขับเต็มที่ครับ อยากมาดูตัวจริงก็ มาได้ครับ ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยถอดนะครับ ท่อนคลัตช์เดิมครับ ยังไม่เคยตัดท่อนครับผม เข่งสวย ส่วน อุปกรณ์นะครับผม3 ชิ้นครับผมทั้ง2คันครับ คันนี้ก็ได้ลอตเตอรี่เหมือนกันครับผม คันนี้310,000ครับผม คันนี้ ส่วนคันนี้320,000 บาทครับผม พร้อม ลอตเตอรี่ครับผม นี่ครับผมลอตเตอรี่ ของจอเจริญชัยครับ ใบ ก็จะประมาณนี้ครับ ใบก็ เหลืออยู่ครับพอใช้ได้ ปี2ปีครับ นี่ครับ จอเจริญชัยเหมือนกันครับผมทั้งสอง ตัวเลยครับ ย้ำนะครับอุปกรณ์3ชิ้นครับผมทั้ง2คันครับ มี ปี57กับปี59ครับผม ใครที่กำลังมองหา รถรุ่นนี้ไว้ใช้งานนะครับ รถพร้อมใช้ครับผม ติดต่อสอบถามได้ครับ ให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ พัน ใบเต็มทั้งสองคันเลยครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่ก็ มาชมมาทดลองขับได้ครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ครับ2คันครับผม ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมทำคลิป หรือว่าฝากติดตาม ช่อง YouTube หนึ่งร้อยรถซิ่งด้วยครับ วันนี้ก็มี รถไถมา นำเสนอ2 คันครับผม ก็ถ้าสนใจก็ ทักผมมาได้ครับผม ถ้าใครก็กำลังหาอยู่นะครับผม ก็ รีบเลยครับ อุปกรณ์3 ชิ้นนะผม รถสวยพร้อมใช้งาน คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับ ขอขอบคุณครับผม